เรื่องนี้มันเกี่ยวกับคำสั้นๆหนึ่งคำแต่มันทรงพลังมากๆนั่นก็คือคำว่าพอ เคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตผมคิดว่าคำว่าพอเป็นคำของคนขี้แพ้ คนที่ไม่มีความทะเยอทะยานคนที่ยอมแพ้กับชีวิต แต่วันนี้ผมเข้าใจความหมายของมันแล้วมันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตผม ผมขอเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟัง ตอนเป็นเด็กผมมีความฝันอันยิ่งใหญ่อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ สำหรับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมันเป็นความฝันที่ดูไกลมากผมใช้เวลาหลายปีเดินทางไกลจากบ้านไปเรียนต่างประเทศ และสุดท้ายตอนอายุประมาณ 25 ปีผมก็ทำสำเร็จ ได้เข้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของโลกตอนนั้นผมดีใจมากรู้สึกว่าใช่แล้วชีวิตนี้แหละถูกต้องแต่แล้วไม่นานต่อจากนั้นผมก็เริ่มคิดว่า ถ้าจะประสบความสำเร็จจริงๆต้องขึ้นเป็นหัวหน้าทีมต้องดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆ ผมทำงานอย่างหนักเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น แล้วพอทำได้ผมก็เริ่มคิดต่อว่าถ้ามีรถยนต์สักคันชีวิตก็คงจะมีความสุขกว่านี้ ผมทำงานหนักขึ้นออมเงินแล้วก็ได้รถคันที่ฝันไว้ แต่พอได้มาแล้วไม่นานก็คิดต่อไปอีกว่าถ้ามีบ้านสักหลังมันต้องมีความสุขแน่ๆ ผมทำงานหนักขึ้นไปอีกแล้วก็ได้บ้านในที่สุดแต่พอได้บ้านมาแล้วผมก็เริ่มคิดว่าโรงรถมันเล็กจังถ้าขยายก็คงจะดีกว่านี้สนามหญ้าไม่เขียวต้องไปซื้อหญ้ามาปลูกใหม่ พอคิดไปคิดมาทำไมมีอะไรให้ทำเยอะแยะไม่รู้จบแบบนี้ แล้ววันหนึ่งผมก็ต้องกลับมาที่เมืองไทยและการเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ความฝันใหม่เกิดขึ้นมานั่นคือการเป็นนักเขียนอาชีพ ผมคิดว่าถ้าออกหนังสือได้สักเล่มหนึ่งผมจะมีความสุขมากๆและหลังจากถูกปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วนอยู่หลายปีผมก็มีหนังสือเล่มแรกแต่พอออกแล้วผมก็เริ่มคิดมากกว่าเดิม ผมคิดว่าจะเรียกว่าประสบความสำเร็จจริงๆต้องออกหนังสือกับสำนักพิมพ์ใหญ่ๆสิ ผมก็พยายามต่อแล้วก็ได้ออกหนังสือกับสำนักพิมพ์ที่เป็นที่รู้จัก แล้วก็ออกอีกเล่มอีกเล่มอีกเล่ม จนถึงตอนนี้กำลังเขียนเล่มที่8ของตัวเองแล้ว พอมองย้อนกลับไปมันก็ภูมิใจแล้วก็เหนื่อยซะเหลือเกิน จะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติก็ได้นะครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ความต้องการของมนุษย์เรามันมีมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เราอยากมีมากขึ้นอยากเป็นมากขึ้นอยากได้มากขึ้นอยากไม่รู้จักหยุดหย่อน เราขยับเป้าหมายให้ไกลออกไปเรื่อยๆบางทียังไม่ถึงเป้าหมายแรกด้วยซ้ำก็เริ่มมองหาเป้าหมายถัดไปแล้วถ้ามองในเชิงวิวัฒนาการมันก็มีเหตุผลนะครับมนุษย์มาถึงจุดนี้ได้เพราะการผลักดันให้ตัวเองดีขึ้นมีมากขึ้นแต่คำถามก็คือการโหยหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี้มันเป็นเส้นทางไปสู่ความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับมีนักเขียน2คนที่มีชื่อเสียงมากไปร่วมงานปาร์ตี้สุดหรูที่นิวยอร์กคนหนึ่งมองไปรอบๆบ้านที่หรูหราแล้วก็เริ่มคุยกับเพื่อนด้วยความอยากรู้ เขาถามว่า รู้ไหม เจ้าของงานปาร์ตี้คนนี้ทำเงินได้เมื่อวานวันเดียว อาจจะมากกว่านายที่ต้องหาทั้งชีวิตเลย และเพื่อนของเขาก็ตอบว่า ถึงผมจะหาไม่ได้ แต่ผมก็มีบางอย่างที่เขาไม่มีวันมีได้ เพื่อนก็ถามว่าเป็นไปได้อย่างไร เพื่อนคนนั้นตอบว่า ผมรู้ว่าตัวเองมีพอแล้ว แค่นั้นแหละครับ ผมรู้ว่าตัวเองมีพอแล้ว คือคำตอบที่ทรงพลังมากๆ เพื่อนคนนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องหยุดหาเงิน หรือเขาไม่มีความทะเยอทะยาน เขาก็ยังทำงานของเขาต่อไปเรื่อยๆ แต่เขามีพอ เขาไม่ต้องไล่ทำงานแบบบ้าคลั่ง เขาไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ผมที่เคยคิดว่าคนที่บอกว่าพอแล้วคือคนขี้แพ้ คนที่ไม่มีความทะเยอทะยาน คือคนที่ยอมจำนนกับชีวิต ผมมองคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า แล้วคิดว่าพวกเขาต้องมีความสุขมากๆ ชีวิตพวกเขาต้องดีแน่ๆ ผมอยากไปอยู่ตรงนั้น อยากมีเหมือนคนอื่น อยากเป็นเหมือนพวกเขา ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมทำงานหนักมาตลอด คำว่าพอสำหรับผมเมื่อก่อน มันคือคำของคนขี้แพ้ จนกระทั่งเหตุการณ์หนึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันไม่จริงเลย ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นลูกสาวของผมอายุประมาณ5 ขวบกำลังอยู่ในช่วงปิดเทอม เตรียมตัวจะขึ้นประถมหนึ่ง เธอชวนผมไปว่ายน้ำที่สระในหมู่บ้าน เธอชวนมาหลายวันแล้ว แต่ผมยังไม่มีเวลาพาไปสักที เพราะมีงานต้องทำ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอถามผมว่าพ่อทำงานหนักเพราะอะไรหรอ ผมตอบไปว่า ก็อยากให้ครอบครัวเราสบายไง อยากให้ลูกมีความสุข แล้วลูกผมก็พูดว่า แต่ตอนนี้หนูไม่มีความสุข หนูอยากไปว่ายน้ำกับป๊า แต่ป๊าไม่ว่างสักที แค่นั้นแหละครับ โลกของผมพลิกเลย มันเหมือนมีคนมาเปิดไฟในห้องที่มืดมิดมานาน ผมทำงานหนักเพื่ออะไร เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข เพื่อให้ลูกมีความสุข แต่ลูกของผม ตอนนี้เธอไม่มีความสุข เธอแค่อยากไปว่ายน้ำกับพ่อ เธอไม่ได้ต้องการบ้านที่ใหญ่กว่า รถที่หรูกว่า หรือของเล่นที่มากกว่า เธอแค่อยากได้เวลากับพ่อ นั่นแหละครับ จากวันนั้นคำว่าพอสำหรับผมเปลี่ยนไปทันที ผมเริ่มมีความสงบนิ่งมากขึ้น ไม่วิ่งวุ่นอย่างที่เคยเป็น ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีน้อย หรือด้อยกว่าคนอื่นอีกต่อไป แต่รู้ไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงนี้ก็นำมาซึ่งความกังวลด้วย ผมเริ่มคิดว่า พอรู้สึกแบบนี้ งานจะไม่ก้าวหน้าหรือเปล่า ถ้ารู้สึกพอแล้ว รู้สึกพอใจแล้ว ทำไมยังต้องทำงานหนักอีกล่ะ แต่พอผมคิดอีกทีผมก็เข้าใจ ความรู้สึกไม่เพียงพอ ความรู้สึกไม่พอใจ มันทำให้ผมสร้างผลงานที่ดีจริงๆหรือเปล่า หรือที่จริงแล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นแหละที่ทำให้ผมรับงานมากมาย จนไม่มีเวลาเหลือให้กับสิ่งสำคัญอื่นๆในชีวิต เวลาที่จะได้ไปว่ายน้ำกับลูก จะเกิดขึ้นได้อีกสักกี่ครั้งในชีวิตนี้ ผมเริ่มเข้าใจว่า ผลงานที่ดีที่ผมทำจริงๆ มันไม่ได้มาจากความรู้สึกไม่พอ มันมาจากความรักในสิ่งที่ทำ ผมเขียนเพราะรักการเขียน นั่นต่างหากคือสิ่งที่ขับเคลื่อนผมอยู่ข้างใน ไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าตัวเองต้องมีมากขึ้น ต้องเหมือนคนอื่น ต้องประสบความสำเร็จมากกว่า ความรู้สึกพอ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุด ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำงาน ไม่พัฒนา ไม่เติบโต แต่มันหมายความว่าเราทำงานเพราะเรารักมัน ไม่ใช่เพราะเราต้อง ไม่ใช่เพราะเรากลัว หรือเพราะเราต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง สำหรับผมตอนนี้คำว่าพอ ไม่ใช่คำของคนขี้แพ้อีกต่อไป มันคือคำที่เตือนตัวเองว่า ความสุขไม่ได้มาพร้อมกับการมีมากขึ้น หรือต้องมีเหมือนคนอื่น เงิน ชื่อเสียง การยกย่องคนอื่น ไม่ว่ามันจะมากแค่ไหน มันก็ไม่เคยเพียงพอ ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าพอ ทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหน ก็มีปัญหาของตัวเอง มันไม่จริงเลยที่คนประสบความสำเร็จหรือคนร่ำรวยจะไม่มีความทุกข์ พวกเขาก็มีปัญหา มีความกังวล มีความกลัว แค่ปัญหามันต่างกันออกไปเท่านั้นเอง คำว่าพอมันคือการกลับมามองตัวเองและงานที่ทำใหม่อีกครั้ง โดยรู้ว่าการมีมากขึ้นไม่ใช่คำตอบ ยิ่งอยากได้ ยิ่งอยากมี ยิ่งเป็นทุกข์ นี่คือความย้อนแย้งของความสุข มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมชอบมากครับ เมื่อตระหนักได้ว่าเราไม่ได้ขาดแคลนอะไร เมื่อนั้นโลกทั้งใบก็เป็นของเรา ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ เมื่อเราหยุดรู้สึกว่าเราขาดแคลน เมื่อนั้นเราถึงจะมีทุกอย่าง แต่มันจริงครับ เพราะเมื่อเรารู้ว่าเรามีพอแล้ว เราก็จะหยุดวิ่งไล่ตาม เราจะหยุดเปรียบเทียบ เราจะหยุดวิตกกังวล แล้วเราก็จะเริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันมีมากมายขนาดไหน เมื่อคุณเข้าใจคำว่าพอในมุมมองนี้ คุณอาจจะเหนื่อยน้อยลง ทำน้อยลง แต่กลับเติมเต็มและมีความสุขมากยิ่งกว่าเดิม ผมไม่ได้ทำงานน้อยลงหรอกครับ ผมยังเขียนอยู่ ยังทำงานอยู่ ยังมีเป้าหมายอยู่ แต่มันต่างกัน ผมไม่รู้สึกว่าต้องวิ่งไล่ตามอะไรตลอดเวลา ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่พอ หรือด้อยกว่าใคร ผมทำเพราะรัก ทำเพราะเลือก และที่สำคัญ ผมมีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ผมมีเวลาไปว่ายน้ำกับลูกสาว ผมมีเวลาคุยกับครอบครัว ผมมีเวลาพัก มีเวลาคิด มีเวลาใช้ชีวิต และนั่นแหละครับ คือความสุขที่แท้จริง ก่อนจะจบ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังไล่ตามอะไรอยู่ คุณรู้สึกว่าตัวเองมีพอแล้วหรือยัง หรือว่าคุณยังรู้สึกว่าขาดอีกสักนิด อีกสักหน่อยตลอดเวลา ถ้าคุณได้ในสิ่งที่คุณไล่ตามอยู่ และคุณจะมีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณจะมีเป้าหมายใหม่ทันที แล้วก็เริ่มวิ่งไล่ตามอีก บางทีสิ่งที่เราต้องการที่สุดไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการได้ตระหนักว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันเพียงพอแล้ว ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมีเยอะแค่ไหน ประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ความสุขอยู่ที่การรู้ว่าเราพอแล้ว เรามีพอแล้ว เราเป็นพอแล้ว ไม่ต้องรอจนกว่าจะรวยมหาศาล ไม่ต้องรอจนกว่าจะมีชื่อเสียง ไม่ต้องรอจนกว่าจะถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ ตอนนี้แหละครับที่เราสามารถมีความสุขได้ เพียงแค่เราตระหนักว่าเราไม่ได้ขาดแคลนอะไร เมื่อนั้นแหละโลกทั้งโลกก็เป็นของเรา ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้เราทุกคนได้หยุดคิดสักครู่ แล้วมองดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันมากมายแค่ไหน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ